รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่โลกของรายการ Auto Life ที วี แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถค่ะ รายการยานยนต์สำหรับคนนำสมัยเจอเจอกับน้องแอมจิดาภาอาริธาน เป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงเวลาดีๆแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะเชื่อว่าช่วงนี้หลายคนนะคะก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นพิเศษจากโควิด สิบเก้า เสื่อมเองนะคะก็อยากจะฝากให้คุณผู้ชมทุกท่านอย่าประมาทกาดไม่ตกล้างมือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยแบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องแอมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่กันที่ Chalet Cafe and Wood Park ค่ะ เป็นคาเฟ่แห่งใหม่นะคะ อยู่ใกล้กรุงตั้งอยู่บนถนนบรมราชชนนีค่ะ เลยพุทธมณฑลสายสามมาแค่นิดเดียวเองสำหรับคาเฟ่แห่งนี้ถ้าใครมานะคะ สัมผัสได้ถึง feel แบบสวนหลังบ้าน แล้วก็ยังมีงานสถาปัตยกรรมที่เป็นงานไม้ให้คุณได้ชม มี prop มีมุมในการถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย รับรองค่ะ ใครสายโซเชียลแบบน้องแอมเนี่ยห้ามพลาดเลยค่ะ และก็ยังมีเครื่องดื่มนะคะเบเกอรี่อร่อยอร่อยรองรับให้ทุกท่านได้เพลิดเพลินอีกด้วย ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวแอมจะทิ้งช่องทาง แล้วก็ที่อยู่ของร้านด้านล่างนี้เลย ส่วนวันนี้ Auto Life ที วี มีอะไรมาฝากบ้าง เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มต้นในช่วงแรกกับ Auto Life Society วันนี้น้องแอมจะมาพูดคุยกับพี่นกศักดิ์นรงค์ถึงแนวทางการปรับตัวของผู้ประกอบการของค่ายรถยนต์ต่างๆ เพื่อรองรับกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั้งการจัดงานแถลงข่าว การเปิดตัวรถรุ่นใหม่ รวมไปถึงค่ะ การเลื่อนจัดงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ไปโดยไม่มีกำหนด ต้องมาฟังพี่นกกันนะคะว่าจะมีแนวทางในการปรับตัวยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับ Auto Life Event วันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามกิจกรรมในรอบสัปดาห์ของค่ายรถยนต์กัน มาดูกันค่ะว่าสัปดาห์นี้มีความเคลื่อนไหวอะไรกันบ้าง ในช่วงของ Auto Life Knowledge เช่นเคยค่ะ จะพาไปอัปเดตเทคโนโลยีต่างๆ ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย รวมไปถึงต่างประเทศ และเกร็ดความรู้ดีๆ เอาใจคนรักรถอีกด้วยค่ะ อีกหนึ่งช่วงที่ห้ามพลาดค่ะคุณผู้ชมกับ Auto Life on Tour วันนี้ค่ะ พี่นกจะเดินทางด้วย Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ใหม่ ปิกอัพคันแกร่งเอาใจขาลุยค่ะ กับการเดินทางไปท่องเที่ยวชมบรรยากาศธรรมชาติ ใกล้ๆกับเขาใหญ่ที่อ่างเก็บน้ำคลองไม้ปล้อง จังหวัดปราจีนบุรี ติดตามพร้อมกันได้ในช่วงหน้า ในตอนนี้ค่ะ พักชมสิ่งน่าสนใจของทางรายการสักครู่ค่ะ
AutoLike ที วี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย ISUZU D-Max พลานุภาพพลิกโลก MAZDA บี ที ห้าสิบ ใหม่ พร้อมกับทุกด้านของชีวิต Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ Toyota Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง
ในช่วงของ Auto Life Society วันนี้น้องแอมอยู่กับพี่นกศักดิ์นรงค์สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
แน่นอนค่ะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้แต่ละค่ายรถก็มีการปรับตัว เดี๋ยวมาคุยกันเลยดีกว่าค่ะพี่นกว่าแต่ละค่ายมีความตื่นตัวหรือว่าปรับยังไงกันบ้าง
คือในสถานการณ์ปกติเนี่ยอย่างช่วงตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้ ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ยต้องบอกว่าบริษัทรถยนต์แต่ละค่ายต้องพยายามเปิดตัวเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับก็จัดกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับแต่พอเจอ
ค่ะ
สถานการณ์ แบบปัจจุบันนี้ การจัดงานค่อนข้างยาก กิจกรรมต่างๆหรือการเผยแพร่ข่าวสารต่างๆก็ใช้การส่งอีเมลมายังสื่อนะครับเพื่อให้เผยแพร่ผ่านสื่อของเราแต่ละแต่ละสื่อนะครับขณะที่ถ้าเกิด ใครจัด ใครจัดก็ต้องแบ่งเป็นสองรูปแบบคือหนึ่งถ้าจัดแบบ จัดแถลงข่าวก็จะเป็นแบบออนไลน์
ค่ะ
อย่างทางไทยไฟท์สองพันยี่สิบเนี่ยซึ่งจัดเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยในรอบคัดเลือกไทยไฟท์ ดี เอ็ม เอช ที ที ที่เวทีมวยสยามเนี่ย นักมวยต่อยกันเก้าคู่นะครับทั้งเวทีเนี่ยนักมวยต่อยกันเก้าคู่นะครับแน่นอนต้องมีพี่เลี้ยง
ค่ะ
ต้องมีหัวหัวหน้าค่ายโดยปกตินะต้องมีผู้สนับสนุนต้องมีผู้ชมต้องมีคนต่างๆเข้าไปอยู่ใน เวทีเนี่ย
สนามมวย อืม
ต้องหลักหลายๆพันคนแต่ไทยไฟท์ครั้งล่าสุดคือ จำกัดจำนวนคนแค่ห้าสิบคน
โอ้โหคือน้อยมาก
แล้วถ่ายทอดสดด้วยนะ
อ๋อ
ถ่ายทอดแล้วก็ถ่ายทอดสดไปทางทางผ่านทางรายการทีวีก็จัดไปแล้วนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ หรืออย่างค่าย Great Wall Motor ซึ่งเอ่อเปิดตัวแล้วก็เปิดให้สื่อมวลชนได้ สัมผัสกับ เอช ซิก นะครับ Haval เอช ซิก เนี่ยก็ จัดรูปแบบใหม่นะครับโดย ใช้ สตูดิโอที่มนตรีสตูดิโอเนี่ยหนึ่งฮอเลยต่อหนึ่งคัน
ค่ะ
ต่อหนึ่งสื่อ
อืม
หนึ่งชั่วโมงคือเดินวนถ่ายได้ทั้งคันเลยนะครับโดยที่ไม่มีใครมายุ่งเลยนะครับหนึ่งหนึ่งสื่อเท่านั้นคือ สื่อจะมีช่างภาพสองหรือสามคนรวมทั้ง พิธีกรด้วยเนี่ยก็อยู่ในห้องนั้นเป็น การจัดงานแบบคุมจำนวนคนนะครับถือว่าจัดออกมาได้ดีทีเดียวครับแล้วก็ คนไม่พลุกพล่านก็เป็นการปรับรูปแบบใหม่นะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่ง Honda แอล พี จี เอได้ดูไหม
โอ้ยอัน อันนี้คือที่จริงแล้วคนต้องเยอะมากพี่นก
ใช่ครับ คนปกติคนจะต้องเข้าไปชมในสนามเเมื่อวันที่ หกถึงเก้า พฤษภาคมที่สยามคันทรีคลับพัทยาโอคอสจังหวัดชลบุรีเนี่ยคนต้องเข้าไปเป็นหมื่นนะครับหลายหลายหมื่นเลยก็ไม่มีนะครับโดยจำกัดจำนวนคน เข้าไปเฉพาะ วี ไอ พี เท่านั้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีการแข่งขันระหว่างนักกอล์ฟทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบสองคนนะครับในที่สุดโปรเมเอริยาจุฑานุกาลก็ได้เป็นแชมป์คนแรกของรายการนี้นะครับแล้วก็
ว้าว
คนแรกของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ นั่นก็คืองาน Honda แอล พี จี เอ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะถือว่าโปรเมเก่งมากนะครับ
ครับ ใช่ครับสุดยอดเลยครับเก่งทุกคนแหละ
อ่ะถัดมาอีกงานหนึ่งของ BMW ใช่ไหมคะพี่นก
ใช่ครับล่าสุด BMW ก็เปิดเปิดตัวนะครับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะ อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ จี เอส Adventure Edition สี่สิบ ปี จี เอส นะครับเป็นการเปิดตัวแบบออนไลน์เหมือนกันนะครับก็ผ่าน Facebook นะครับซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นพิเศษฉลอง สี่สิบ ปีของประวัติศาสตร์ จี เอส แต่ที่พี่อยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราเคยพูดถึงเรื่องของงานคาโชว์ใช่ไหมครับ
งานคาโชว์อืมใช่ค่ะ
งานคาโชว์สัญชาติไทยซึ่งปกติแล้วจะมีทั้งหมดสี่งาน
ใช่ ผ่านไปแล้วงานแรกต้นปี
ใช่ครับเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาคืองานบางกอก International Motor Show นะครับแล้วเราก็พูดถึงอีกสามงานนะครับนั่นคืองาน Fast Auto Show
Fast Auto Show Thailand
ครับผมงาน
Big Motor Sale
Big Motor Sale นะครับแล้วก็งาน
Motor
Motor Expo
Expo ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งปกติแล้ว งาน Fast Auto Show เนี่ยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ มิถุนายนถึงวันที่ สี่ กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดทาง อาจารย์พัฒนาเดชอาสาสรรพกิจนะครับซึ่งเป็นประธานจัดงาน Fast Auto Show Thailand ก็ประกาศเลื่อนวันจัดงาน Fast Auto Show Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งครั้งนี้จะถือว่าเป็นครั้งที่สิบเลื่อนนะครับไม่ได้ยกเลิกนะครับโดยจะเลื่อนไปก่อนเพื่อหลบ สถานการณ์โควิดนะครับเพราะว่าสถานการณ์อย่างนี้ยังไม่สามารถจัดได้นะครับ
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นอันตรายกับทั้งผู้จัด ทั้งผู้ร่วม
ผู้ร่วมงาน
ผู้ร่วมงานนะครับทั้งผู้ชมงานนะครับรวมถึงทีมงานต่างๆที่จะอยู่ในพื้นที่ของ
อืม
ไบเทคบางนานะครับก็จัดเลื่อนไปก่อนแล้วก็ประกาศว่า เมื่อสถานการณ์คลี่คลายนะครับแล้วก็ สามารถจัดงานได้ก็จะกลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เท่าที่แอมดูในช่วงนี้ก็เชื่อว่าหลาย ๆ ค่ายก็มีการปรับตัวมากเลยนะพี่นก
ใช่แต่สิ่งที่น่าสนใจคือการเลื่อนจัดของงาน Fast เนี่ยจะไปกระทบกับงาน Big Motor Sale หรือเปล่านะครับซึ่งงาน
อ่า
Big เนี่ยปีนี้จัดกันเป็นครั้งที่แปดนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนานะครับเพราะว่า เรามองว่าปกติเนี่ย งาน Fast จะจัด
มิถุนา
มิถุนาปลายเดือน
ต้นมิถุนาอ่ะฮะ
นะครับแล้วก็ มิถุนากรกฎา
เว้นนิดนึง
ข้ามไปแล้วก็สิงหาช่วงปลายเดือนเนี่ยช่วงปลายครึ่งหลังของเดือนเนี่ยจะเป็นงานบิ๊กถ้าเกิดงาน
อ่าฮะ
Fast ขยับไปเป็นเดือนกรกฎาหรือสิงหา แล้วงานบิ๊กต้องเลื่อนไหม
อือฮึ
นะครับตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับส่วนงาน Motor Expo นะครับ Thailand International Motor Expo เนี่ยซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมเนี่ยที่ Impact Challenger เมืองทองธานีเนี่ยตอนนี้ยังถือว่าห่างไกลนะครับแล้วผมเชื่อว่าไม่น่าจะกระทบนะครับ
อือฮึ อือฮึ
เหมือนทุกปีคือ เหมือนปีที่แล้วคือสถานการณ์ต้นปีนะพอมาถึงปลายปีก็จะคลี่คลายนะครับดังนั้นสิ่งที่น่าสนใจคืองานบิ๊กจะกระทบไหมนั่นเองนะครับ
อืม ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่นกสันนรงค์มากๆที่มาพูดคุยในช่วงของ Auto Life Society วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ยินดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมไปตามกันช่วงต่อไปของรายการ Auto Life ที วี กันเลยค่ะ
Auto Like Event.
BMW Motorrad ประเทศไทย แถลงข่าวแบบออนไลน์ผ่าน Facebook ต่อสื่อมวลชนและสาธารณชน เพื่อเผยโฉม BMW อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ จี เอส Adventure Edition สี่สิบ ปี จี เอส ในประเทศไทย ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีแห่งตำนาน จี เอส พร้อมร่วมรำลึกถึงประวัติศาสตร์ของจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย บนเส้นทางจากตำนานแห่งความทรงจำสู่อนาคตของความทรงพลังตามแบบฉบับของ จี เอส สำหรับ BMW อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ จี เอส Adventure Edition สี่สิบ ปี จี เอส โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่มาในสีเหลืองตัดกับสีดำ ย้อนเวลากลับสู่รุ่น อาร์ หนึ่งร้อย จี เอส ในตำนาน เสริมประสิทธิภาพด้วยเครื่องยนต์บ็อกเซอร์สูบนอน สอง สูบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ซีซี หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร พร้อมด้วยเทคโนโลยี Shift Cam ใหม่ และโหมดการขับขี่แบบโปร เพื่อปลดล็อกความเพลิดเพลินในทุกสภาวะการขับขี่ โดยผลิตจำนวนจำกัดเพียง สามสิบสี่ คันในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท และพร้อมให้นักบิดไทยเตรียมผจญบนทุกเส้นทางไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจคันใหม่สุดพิเศษแล้ววันนี้ ที่ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการของ BMW Motorrad ทั่วประเทศครับ
Auto Like Knowledge.
Porsche ประเทศไทยในนามบริษัท เอ เอ เอส Auto Service จำกัด เปิดตัว The New Taycan รุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง ยนตรกรรมสปอร์ตไฟฟ้าระดับพรีเมียมรุ่นล่าสุดอย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทย ด้วยจำนวนรถที่พร้อมโดยไม่ต้องรอ และบริการหลังการขายโดยช่างผู้ชำนาญการพิเศษ ซึ่งได้รับการอบรมมาโดยเฉพาะจากโรงงานปอร์เช่ประเทศเยอรมนี
สำหรับ Porsche Taycan ใหม่ เปิดราคาเริ่มต้นที่ หกล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท มีรูปแบบการตกแต่งภายในห้องโดยสารถึง ห้า รูปแบบ และเฉดสีตัวถังถึง เจ็ด สี พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลัง และทางเลือกจากแบตเตอรี่ สอง ขนาดที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อยสี่สิบหก แรงม้า และเดินทางได้ สามร้อยห้าสิบสี่ถึงสี่ร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียง หนึ่ง ครั้ง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เพียง ห้าจุดสี่ วินาที top speed ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทดลองขับ Porsche Taycan รุ่นขับเคลื่อนล้อหลังได้ที่โชว์รูม Porsche ทุกสาขาครับ เปอโยฝรั่งเศสเปิดเผยโลโก้ใหม่ลำดับที่ สิบเอ็ด นับตั้งแต่การก่อตั้งบริษัทในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ โดยใช้หัวสิงโตแบบ สอง มิติที่ผ่านการดีไซน์ใหม่ รายล้อมด้วยกรอบทรงคล้ายโล่ ให้อารมณ์ในสไตล์เรโทร สื่อถึงคอนเซปต์ของช่วงเวลาดีๆ และมีความสุขไปกับช่วงเวลานั้น ซึ่งเป็นแนวคิดที่ลงตัวกับลูกค้าทุกกลุ่มทุกวัย ที่ต้องการเพิ่มช่วงเวลาดีๆให้กับชีวิต พร้อมไปกับการขับรถยนต์เปอโยคันโปรด เช่นเดียวกับคอนเซปต์คาร์ E-Legend ที่เผยโฉมต่อสาธารณชนเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา และมาพร้อมกับแคมเปญ Lion of Our Time ซึ่งสื่อถึงแนวคิดที่ว่าสิงโตในปัจจุบันเปรียบเสมือนกลุ่มคนที่กำลังแสวงหาการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ โดยมีความสุขกับสิ่งที่เป็นในปัจจุบันอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับประสบการณ์ดีๆที่มีให้สัมผัสในรถยนต์เปอโย สำหรับประเทศไทย โลโก้แบบใหม่ได้เริ่มนำมาใช้ในการสื่อสารตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา ก่อนที่ภายในปี สองพันยี่สิบสาม โชว์รูมเปอโยทั่วประเทศจะได้รับการเปลี่ยนโฉมอย่างสมบูรณ์แบบครับ
AutoLike ที วี ออโต้ไลค์ทีวี
กลับมาพบกับน้องแอมอีกครั้งนะคะ มาปิดท้ายในช่วงของ Auto Life on Tour วันนี้ค่ะ พี่นกจะเดินทางด้วย Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ใหม่ ปิกอัพพันแกร่งเอาใจขาลุยเลยค่ะ กับการเดินทางไปท่องเที่ยวชมบรรยากาศธรรมชาติ ใกล้กับเขาใหญ่ที่อ่างเก็บน้ำคลองไม้ปล้อง จังหวัดปราจีนบุรี ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
Autolike on Tour.
สวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับการแข่งขันในตลาดรถปิกอัพบ้านเรานั้นต้องถือว่ามีความรุนแรงดุเดือดอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับ และในฐานะเบอร์สามของตลาดรถปิกอัพบ้านเราอย่าง Ford Ranger นั้น ซึ่งอยู่ในช่วงของปลายโมเดลก็ต้องสร้างความสดใหม่ให้กับ Product นะครับโดยล่าสุดเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็ได้เปิดตัว Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ใหม่ขึ้นมานะครับโดยแทรกกลางระหว่าง Ford Ranger รุ่นมาตรฐานนะครับและตัว Ford Ranger Raptor ครับเปิดราคาออกมาที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ที่สำคัญคือบรรจุเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบ สองร้อยสิบสาม แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สมบูรณ์แบบนะครับ นอกจากนี้ยังเสริมด้วยฟังก์ชันต่างๆมากมายนะครับอาทิ Upshifter Switch นะครับซึ่งเป็นตัวจ่ายกระแสไฟฟ้าทั้งหมด หก จุดนะครับให้กับฟังก์ชันต่างๆที่เราจะเสริมเข้ามานะครับอาทิ Winch หรือว่า Spotlight ของรถนะครับ รวมถึงด้านหลังที่เสริมด้วย roll bar ซึ่งสร้างความดุดันให้กับรถคันนี้นะครับขณะที่ในส่วนของช่วงล่างนั้นก็ถ่ายทอดมาจาก Raptor เลยนะครับโดยเป็นช็อคอัพจาก Fox นะครับถือว่าเต็มพิกัดเลยนะครับ และวันนี้เราพาคุณผู้ชมเดินทางด้วยรถปิกอัพคันนี้นะครับเป้าหมายของเราอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับโดยสถานที่ที่เราไปนั่นคืออ่างเก็บน้ำคลองไม้ปล้องซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ รายละเอียดของการเดินทางรวมถึงรายละเอียดของปิกอัพพันแกร่งคันนี้ทั้งหมดนี้มีความน่าสนใจ ติดตามได้ใน Autolife on Tour ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับจากกรุงเทพนะครับเราขับรถมาบนถนนสายสามศูนย์ห้านะครับรังสิตนครนายกครับจนถึงตัวจังหวัดนครนายกนะครับก็ขับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเลี้ยวขวามาทางเขาใหญ่สู่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับแล้วก็ขับมาตาม Google Map นะครับก็จะมาถึงที่อ่างเก็บน้ำคลองไม้ปล้องอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่นี่แม้ว่าจะเป็นสถานที่ที่เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดย่อมๆนะครับไม่ใหญ่นักนะครับแต่ด้วยความที่อยู่ใกล้กับเขาใหญ่นะครับมีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้นะครับทำให้สถานที่แห่งนี้มีคนนิยมเดินทางมาเพื่อทำกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับเอาล่ะผมพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศกันครับ เรามาว่ากันที่รายละเอียดของ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ใหม่คันนี้กันสักนิดนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นก็หยิบมาจาก Ranger Wildtrak Raptor และ Everest เลย เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ พร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด สองร้อยสิบสาม แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร ขณะที่ช่วงล่างนี่ก็แทบจะถอดแบบมาจาก Raptor เลยก็ว่าได้นะครับ โดยด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนก สอง ชั้น พร้อมฟ็อกช็อคขนาด สอง นิ้วแบบ monotube และเหล็กกันโคลงด้านหลังแบบแหนบซ้อนพร้อมฟ็อกช็อคขนาด สอง นิ้วเช่นกัน ส่วนอุปกรณ์ภายนอกก็จัดมาแบบเต็มๆ ตั้งแต่กระจังหน้าโลโก้ เอฟ โอ อาร์ ดี ซุ้มล้อแบบใหม่ บันไดข้างโลหะสีดำแบบออฟโรด roll bar สีดำด้าน ส่วนภายในใช้เบาะหนังและกำมะหยี่ปักโลโก้ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max พร้อมด้วยการใส่อุปกรณ์ออฟโรด Switch Bank โดยมีช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ หก ตำแหน่งสำหรับคอออฟโรดโดยเฉพาะเลยล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับอ่างเก็บน้ำคลองไม้ปล้องแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้กับกรุงเทพนะครับ ขับรถมาเพียงแค่ไม่เกิน สอง ชั่วโมงนะครับ ก็มาอยู่ที่สถานที่แห่งนี้นะครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับเขาใหญ่อยู่เพียงแค่นิดเดียวนะครับ วิวด้านหลังนี่ก็เป็นเขาใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่มีความสมบูรณ์แบบจริงๆครับ เอาล่ะ เรามาว่ากันถึงรถปิกอัพคันนี้ที่เราเดินทางมากันดีกว่าครับ สำหรับ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้นะครับ ต้องบอกว่า Ford นั้นยึดตำแหน่งสินค้าของการเป็นปิกอัพพันแกร่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกว่าไม่มีค่ายไหนที่สามารถเจาะเข้ามาถึงตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ โดยสำหรับ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้นะครับ ก็เป็นการแทรกกลางระหว่างตัว Ford Ranger เวอร์ชันธรรมดานะครับ กับ Ford Ranger ที่เป็นตัว Raptor นะครับ คือถ้าคุณผู้ชมมีงบอยู่สักประมาณหนึ่งนะครับ ต้องการซื้อรถปิกอัพโดยเฉพาะชอบรถ Ford นะครับ แต่ไปไม่ถึง Raptor ซึ่งมีราคาเกือบเกือบหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนั้น อาจจะด้วยเหตุผลเรื่องของราคาภรรยาไม่อนุมัตินะครับ ลองลดสเกลลงมานะครับ มาที่ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้นะครับ กับราคาที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย่อมเยาวกว่าตัว Raptor นะครับ เพราะว่าถือว่าฉายาของเขาคือ เอ่อ Baby Raptor นะครับ ออปชันที่ให้มาต่างๆ เรื่องของความดุดันของรูปลักษณ์ต่างๆครับ ตั้งแต่ด้านหน้าโลโก้ เอฟ โอ อาร์ ดี แสดงถึงความเป็น Ford สมรรถนะสูงนะครับ รวมถึงเรื่องของออปชันอย่าง roll bar ตรงนี้นะครับ ที่ติดตั้งจากโรงงานเลยนะครับ ก็มีความดุดันนะครับ เรื่องของเอ่อคิ้วด้านข้างนะครับ จนถึงด้านท้ายที่มีความดุดันนะครับ สมรรถนะของเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบ สองร้อยสิบสาม แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ สามารถปรับบวกลบได้ที่คันเกียร์นะครับ แล้วก็เรื่องของช่วงล่างที่เป็นแบบ fork นะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่สมบูรณ์แบบนะครับ แม้ว่าจะไม่มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ความเร็วสูงแบบโหมดมาห้าของ Raptor นะครับ ขณะที่ในส่วนของช่วงล่างที่เป็น fork นั้นก็ให้ความนุ่มนวลแล้วก็รองรับกับการขับเคลื่อนสี่ล้อของระบบนี้ที่สมบูรณ์แบบนะครับ มีทั้ง โฟร์ High โฟร์ Low รวมถึง ทู High นะครับ แล้วก็มีระบบล็อกเฟืองท้ายนะครับ ขณะที่ในส่วนของออปชันต่างๆ ที่ผมรู้สึกว่าอยากจะได้อีก สาม อย่าง เสียดายที่เขาไม่ได้ใส่เข้ามานะครับ นั่นคือ หนึ่ง เลยนะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ จะเป็น หนึ่ง ตัวทางด้านผู้ขับขี่นะครับ หรือ สอง ข้างของผู้โดยสาร ให้มาสัก จุดหนึ่งก็ยังดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือแอร์หลังด้านหลังไม่มีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ใส่เข้ามานั่นคือกล้องมองด้านหลังนะครับ เอาเป็นว่าด้วยออปชันที่ใส่เข้ามาต่างๆนะครับ รวมถึงความสมบูรณ์แบบของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ และเรื่องของความดุดันและความแข็งแกร่งของรถคันนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมต้องการรถปิกอัพสักคันหนึ่งนะครับ และต้องการรถ Ford Ranger นะครับ ผมว่า Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้เป็นทางเลือกที่ห้ามพลาดครับ
AutoLikeTV ออโต้ไลค์ทีวี
คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่น้องแอมนั่งอยู่ตรงนี้เป็นโซน outdoor ข้างนอกนะคะของ Chalet Cafe and Wood Park ค่ะ ซึ่งก็บอกเลยว่าบรรยากาศเหมือนนั่งอยู่สวนหลังบ้าน มีทั้งมุมโต๊ะ มีทั้งชิงช้า แล้วก็ยังมีเป็นสไตล์เตาปิ้งย่างแคมปิ้งอีกด้วย ถือว่าเป็นหนึ่งร้านที่ตอบโจทย์เลยค่ะ จะสายถ่ายรูปสายนั่งชิลได้หมดเลยนะคะ สนใจยังไงตั้งอยู่บนถนนบรมราชชนนี เลยพุทธมณฑลสาย สาม มาแค่นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ Auto Life ที วี ของเราหมดลงแล้วค่ะกลับพบกับน้องแอมแล้วก็รายการได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงเวลาดีๆแบบนี้เลย และถ้าคุณผู้ชมคนไหนอยากชมรายการของเราย้อนหลังก็ติดตามได้เลยค่ะ ในโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook ไปกดไลค์กันได้นะคะ หรือจะเป็นช่องทาง YouTube ของเราค่ะ เพียงแค่ search ว่า Auto Life ที วี Channel ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วย เว็บไซต์ของเราก็มีด้วยค่ะ กับเว็บไซต์ autoliketv dot com วันนี้ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยค่ะ เรื่องราวดีๆของรายการ Auto Life ที วี แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถ กลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ช่วงนี้สำคัญสุดการดูแลสุขภาพทั้งตัวคุณเอง และก็คนที่คุณรัก ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ